นะครับใกล้มากๆแล้วก็ ต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่องแผนงานเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมก็กำลังจัดการอยู่ก็จริงๆมันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ 80% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความตื่นเต้นความกังวลที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมาเรามันลดลงไปบ้างไหม
ลดลงไปเยอะเลยครับเพราะว่าเราก็ ค่อน เป็นไปตาม step ก็จองนู่นจองตั๋วจองโรงแรม manage เรื่องคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ราบรื่นดีราบรื่นดี
ยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ยิ่งสบายใจผมยิ่งสบายใจเพราะว่าน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับ เราก็เลยสบายใจ
20%ที่เหลือคืออะไร
20% ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่นแล้วก็การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งการที่เราจะต้อง ไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เดือนนี้ใช่ไหมคะพี่หมากที่จะบิน
ที่ plan ไว้ plan ไว้ช่วงไหน
อ๋อ ใช่ครับเดือนนี้แหละ ที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไป นั่นแหละชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอนเซ็ปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผ้าชุดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
ซึ่งสถานที่ก็คืออิตาลีเนาะ
อิตาลีครับ
เป็นโบสถ์
อ๋อ
เราคิดไหมว่าจะเป็นเหมือนในฝันที่เราคิดไว้ในฝัน
โอ้โหยิ่งกว่าฝันนี่ครับ เพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันเป็นที่ที่เรา ใช่เลยอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
เป็น outdoor เหรอ
เป็น outdoor ครับ แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ฝนตกก็แต่ง ฝนตกก็แค่เปียกเอง
และอย่างที่อิตาลีมีคุณใครคอยดำเนินจัดการให้เป็นบาง
ที่อิตาลีก็เราติดต่อ wedding planner ที่นู่นครับเป็นคนที่นู่นเลยครับผมใช่แล้วก็มีพวก ญาติของทางบ้านน้องๆด้วยที่คอยช่วยเหลือให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีเพื่อนๆจากเมืองไทยจะต้องเตรียมตัวบินไปร่วมงาน
มีแน่นอนมีแน่นอนก็งานจริงๆแล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา สนิทมากๆแล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่จะไปครับผมแต่ว่า
อันนี้คือที่ต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ 60-70 คนอะไรอย่างเงี้ย
เหมาลำเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้องบินไปแล้วที่ไทยบินไปรวมกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
สนามบอล
<laughs> เยอะมากเราก็พยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โหคนนี้ก็รู้จักคนนู้น
เพราะว่าเหมือนคิมบอกว่า list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ไม่ปวดหัวหรอกครับแต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผม ก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
สถานที่รองรับพอไหมหมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอครับพอ
ไม่งั้นต้องเป็นสนามบอล
พอ เชิญพี่ๆด้วยนะ
แต่เรียกว่าคือการคุยกันครั้งนี้ใครออกไอเดียเยอะสุดระหว่างสอง
โอ้แน่นอนครับ น้อง <laughs> น้องเยอะสุดแล้วก็ค่อนข้างเครียดแหละ
เอา
ที่ผมสบายใจก็ตกไปที่น้องหมดแล้ว <laughs> ความลำบากใจใช
แสดง่ว่า detail คือเป็นเขาหมดเลย
เป็นเขาหมดเลยใช่ใช่เขาเตรียมงานต้องยกเครดิตให้เขาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็แฮปปี้มากๆสำหรับ
แต่เราก็คือมีหน้าที่จ่ายอย่างเดียว
ปีนี้ มีอะไรที่จ่ายอย่างเดียวไหมเราก็ให้คำปรึกษานิดหน่อยเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะถ้าอยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
ก็คือเต็มที่
เออดีกว่าเดี๋ยวมันครั้งเดียวในชีวิตไงเราก็ไม่อยากแบบเฮ้ยน่าจะเอาน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดูมัน เออน่าจะเอาเลย
คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่ ก็ใช่ใช่ใช่
อย่างชุดนะคะมีกี่ชุด
ตอนนี้ที่นับกันไว้มี โห
ยอดยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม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 ครับ
อ่า
แต่ชุดนี้เขาบอกว่าชุดแบบ
ที่บอกไป
top secret หมากยังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นนะทุกวันนี้
ยังไม่เห็นจริงๆยังไม่เห็นจริงๆเขาไปลองมาแล้วเดือนนี้เดือนที่บอกว่าเดือนนี้ก็ต้องบินไปลองเหมือนกันใช่
โอ้โห
อ่า
ไหมไปลองครั้งแรกส่วนผมก็ไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับ
เขาบอกว่าถ้าหมากเห็น
เก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
เขาอยากให้พี่หมากร้องไห้อะ
เซอร์ไพรส์
ถ้าพี่หมากเห็นต้องร้องไห้ใช่เขาอยากให้
เขาเคยพูดไว้
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าอะวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะครับ
ที่คือล่าสุดก็ไป ฮันนีมูนมาที่ญี่ปุ่น
เอาเหรอ <laughs> เรียกว่าทริปเพิ่มน้ำหนักดีกว่า
พี่ฮันนีมูน เอ๊ะมันเร็ว
อ่า
กินแบบกระจุยก่อนที่จะไม่ได้กิน <laughs> ก่อนที่เราจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
คุม
ครับต้องคุม
แสดงว่าเตรียมตัวลดหุ่นด้วย
ใช่ใช่
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะ รอบนี้
สนุกสนานชิลๆครับผมก็ไป เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้ไปมานานไม่ได้ไปมานานครับ
ก็มีความสุข happy เนาะ
แฮปปี้มากๆช่วงนี้ ก็ละคร on ด้วยแล้วถ่ายเสร็จไปแล้วด้วย
เออ
ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี ที่ดีมากๆมากๆของผม
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วสำหรับ
ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
แสดงว่าแผนปลายปีของเราก็คือโล่งเคลียร์ไว้หมดแล้ว
ใช่
อ๋อ
อ่า
แล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานใหม่ในปีหน้า
เออ
ครับ
โอเคนะ
โอเค
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ